ว่าด้วยเรื่องน้ำมันหมูนะคะลูกกวางเป็นคนที่ชอบกินน้ำมันหมูค่ะทุกคนเวลาแม่เจียวกากหมูนะคะก็จะเอาน้ำมันหมูมาให้ลูกกวางค่ะวันนี้นะคะนึกครึ้มอยากทำเองค่ะหั่นหมูตั้งแต่บ่ายสองแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราทำได้เราทำเป็นมันมันใช่มันคืองานของเรา
ค่ะ บ่ายคล้อยตกเย็นเย็นมืดค่ะ นั่งยุงจะหาไปกินแล้วค่ะ
เสียงแตกโบ๊ะบะโบ๊ะบะดีนะว่ามีฝาหม้อเป็นกำบัง
และเป็นคนที่ชอบกินกากหมูแบบนี้ค่ะ กากหมูแบบนี้คือสิ่งที่ใช่ของลูกกวาง
กากหมูที่มีติดมันนิดๆหน่อยๆ หลังจากโบ๊ะบะโบ๊ะบะก็สำเร็จเสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะแช่ไว้สักหนึ่งคืนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ค่ะ
หลังจากที่เราพักน้ำมันไว้หนึ่งคืนนะคะ เช้ามาเราก็มาต่ออีกรอบค่ะตั้งไฟเลยนะคะ รอสักแป๊บนึงค่ะ รอให้น้ำมันร้อนๆนะคะ กากหมูที่เราเจียวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ก็จะพองอีกรอบนึงค่ะ หลังจากพองนะคะ เราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ พักไว้สะเด็ดน้ำมันสักนิดนึงนะคะ
แค่นี้เราก็ได้น้ำมันหมูแล้วก็กากหมูแล้วค่ะ
กากหมูแบบนี้นะคะ ลูกกวางชอบมากเลยค่ะ เวลาเคี้ยวไปนะคะ มันเป็นความกรอบแบบแข็งๆนิดๆนะคะ ไม่ใช่ความกรอบคล้ายๆแบบแคบหมูนะคะ เสร็จเรียบร้อยเตรียมอาหารให้คุณพ่อและคุณลูกกินข้าวเช้าต่อกันเลยค่ะ วันนี้กินสายสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดของเอวาค่ะ